ปัญหาที่สองคือปัญหาการคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งวันนี้เราเห็นอยู่แล้วทางด่วนถล่มนะครับ ตึกสตงล่มไม่มีใครจับใครได้นะครับ เพราะฉะนั้นในพรรคเศรษฐกิจจะมีการแก้กฎหมายการทุจริตนะคือโทษทุจริตจะเป็นการประหารชีวิตทั้งผู้ให้และผู้รับ และไม่มีการลดโทษนะครับ จะให้สิทธิอุทธรณ์หนึ่งปี ถ้าไม่มีคำอุทธรณ์ที่จะแก้ไขในคำพิพากษาก็ต้องลงโทษตามนั้นนะครับ รวมทั้งปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำคือตำรวจ ปลายน้ำเนี่ยคือกรมราชทัณฑ์ซึ่งปลายน้ำเนี่ยเราเพิ่งเห็นหยกๆนะสามารถเปลี่ยนคุกให้เป็นซ่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเศรษฐกิจเรามีนโยบาย ครบนะครับ ทั้ง วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตคอร์รัปชันส่วนวิกฤตความมั่นคงนี่ผมจะใช้ความสามารถของผมในการแก้อยู่แล้วนะครับ ในการวิกฤตในการข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาครับ
Reset คือการเริ่มต้นใหม่ครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยการ reset กฎเกณฑ์กติกาและกฎหมายของประเทศ เปลี่ยนระบบกฎหมายจากควบคุมเป็นกำกับดูแลเพื่อลดเรื่องระบบเรื่องการขออนุญาต เพื่อให้ชีวิตพี่น้องดำรงชีพด้วยความสะดวกสบายง่ายดาย คนดีต้องมีที่ยืนได้รับการปกป้องคนชั่วต้องรับโทษโดยเด็ดขาด ผมจะ reset รูปแบบของข้อมูลสาธารณะที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนต่างๆ การประมูลงาน โดยเฉพาะการตรวจสอบเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบ เพื่อให้สาธารณะได้เข้าไปตรวจสอบได้ และที่สำคัญที่สุดครับ ผมจะบริหารประเทศชาติบ้านเมืองนี้ด้วยความมุ่งมั่นเด็ดขาด และด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยยึดถือประโยชน์ของประเทศ และประชาชนเป็นที่ตั้งไม่เอาประโยชน์ของการเมืองครับ เราจะบริหารประเทศนี้เพื่อให้ประชาชนมีความสุขครับ เลือกรวมไทยสร้างชาติเบอร์หกครับ